ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่12สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก989 284ครับเลขล่างก็ออก92เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาพี่น้อง วันจันทร์ที่12สิงหาคม2567ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูด2กับ3 2กับ3กับมา2เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่บ่ถึงพี่น้อง มี32 42 52ครับเลขออก92ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา แต่ว่าชุดวินเพิ่นมันส้น4เนาะพี่น้องเนาะส้น4ส้น3ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธที่14ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด5กับ6นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ2 3 4 5 6 7ครับ จับคู่พี่น้อง5 5 2 5 3 5 4นะครับ6 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4นะครับ ครับก็มีตัวเน้นพี่น้องเนาะ จารย์ประเน้นให้ที่52 62 54 64นะครับ เอาฉะนั้นแล้วได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับลาวพัฒนา 14/8/67 บนล่างวิ่งรูด5กับ6ครับชุดวิ่งกับ2 3 4 5 6 7พี่น้อง52 53 54 62 63 64 72 73 74เน้น52 62 54 64คนริมทาง อย่ามองข้ามตัวที่ไม่เน้นนะครับ ครับผมเอาพี่น้อง เอาตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม